สวัสดีครับ กลับมาติดตามเรื่องราวกันต่อ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงชีวิตของฝูหยุนกับลูกชายเวินเวินนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 2 ปี หลังจากที่เวินเวินหายป่วยแล้ว
ค่ะ ก็เป็นช่วงที่ฝูหยุนเริ่มกลับมาไลฟ์สดอีกครั้ง บรรยากาศเหมือนจะกลับมาสงบสุขนะคะ แต่จากบันทึกที่เราดูกันเนี่ย เหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ บันทึกพวกนี้ทำให้เราเห็นภาพการเติบโตของทั้งคู่เลย ทั้งฝูหยุนเองที่แบบว่าดังขึ้นในโลกออนไลน์ แล้วก็ชีวิตประจำวันของเวินเวินที่กำลังซนเลย
แล้วก็มีสัญญาณบางอย่างด้วยนะคะ ที่บอกว่าอาจจะมีเรื่องท้าทายใหม่ๆ รออยู่ข้างหน้า
ครับ อย่างตอนฝูหยุนกลับมาไลฟ์สดเนี่ย โอ้โห การต้อนรับนี้ดีมากๆเลยนะครับ แฟนๆในไลฟ์นี้แบบ
คิดถึงกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บอกคิดถึงทั้งฝูหยุนเวินเวินแล้วก็กล้วยไม้ที่เรียกว่าลูกๆนะครับ บรรยากาศมันอบอุ่นมากเหมือนครอบครัวใหญ่ ๆ เลย
ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือวิดีโอ Time Lapse ดอกกล้วยไม้บานที่ฝูหยุนโพสต์ไป
อ๋อ อันนั้นที่เป็นไวรัล
ใช่ค่ะ ดังมากเลย ความสวยงามของดอกไม้ที่ค่อยๆ บานออกมา มันแบบ มันจับใจคนดูมาก จนแบรนด์ทำสวนดัง Horticultural Home นะคะ ติดต่อมาเลย
ให้เป็นพรีเซนเตอร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เสนอสัญญามาเลย ซึ่งเบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยบันทึกก็ชี้ไปที่ลุงกัวคนดูแลสวนกล้วยไม้
ลุงกัวนี่เอง แกดูเงียบๆนะครับ แต่
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคือไม่ธรรมดาเลยค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญกล้วยไม้ตัวจริงเลย มีความรู้เยอะ แล้วก็มีเส้นสายในวงการด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ มิน่าล่ะถึงช่วยดีลสัญญาดีๆให้ฝูหยุนได้
ค่ะ ก็เหมือนแกช่วยเปิดทางให้ฝูหยุน แล้วก็เปิดเผยความสามารถของตัวเองไปในตัวด้วยนิดหน่อยทำให้เราก็อยากรู้เหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วลุงกัวเป็นใครกันแน่
น่าสนใจครับ นอกจากนั้นฝูหยุนยังได้ไปร่วมงานกับสมาคมกล้วยไม้ใหญ่ ๆ อย่าง Lanyi Association ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกคือ นักร้องดังระดับ Heavenly Queen นะคะ เอาวิดีโอกล้วยไม้ของฝูหยุนไปใช้ใน MV ด้วยนะคะ
โห ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ อันนี้ตอกย้ำเลยว่าฝูหยุนนี่กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านกล้วยไม้แถวหน้าไปแล้ว
ชัดเจนเลยค่ะ
ทีนี้มาดูฝั่งเจ้าตัวเล็กบ้าง เวนเวน2 ปีผ่านไป ตอนนี้ก็เกือบ4 ขวบแล้ว
ค่ะ โตเร็วมาก กลายเป็นหัวโจกประจำหมู่บ้านไปแล้วมั้งคะ
หัวเราะเบา ๆ ด้วยนะ <laughs> ใช่ครับ บันทึกเล่าว่าชอบชวนเพื่อนๆ เล่นนู่นเล่นนี่ มีตั้งชื่อเกมเองด้วยนะ เกมฮ่องเต้
อ๋อ แล้วใครเป็นฮ่องเต้ล่ะคะ
ก็เวนเวนนะสิครับ ต้องเป็นฮ่องเต้ทุกครั้ง
มีเรื่องน่ารักน่ารักเกี่ยวกับนิสัยกินของแกด้วยนะคะ คือ ช่างเลือกมาก
ยังไงครับ
ชอบกินแต่เนื้อค่ะ ผักนี่ไม่ยอมแตะเลย เวลาอยากกินเนื้อตุ๋นเพิ่มกับแม่เนี่ย ก็จะมีวิธีอ้อนแบบ
มีวิธีเฉพาะตัว
ค่ะ วิ่งไปกอดบ้าง บอกรักเสียงดัง ๆ บ้าง แต่ฝูหยุนก็รู้ทันตลอดนะคะ บอกว่ารักแม่จริง ต้องกินผักด้วยสิอะไรแบบนี้
ฮ่าฮ่าภาพคุ้นๆเลยครับ แต่มีอีกเรื่องที่แบบว่าดังในไลฟ์เลย คือเรื่องเวนเวนพยายามปลูกกล้วยไม้
อ๋อ อันนั้นใช่ใช่ใช่กลายเป็นมีมไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือแม่กับลงกลัวนี่เซียนมาก แต่เวนเวนปลูกทีไร
ตายเรียบ
ตายเรียบทุกต้น จนเจ้าตัวบ่นน้อยใจว่าตัวเองเป็นนักฆ่าต้นไม้หรือเปล่า แฟนคลับก็เอ็นดูปนขำกันไป
มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ คือแม่เก่งมากเรื่องต้นไม้ แต่ลูกนี่คนละขั้วเลย <laughs> ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยสักอย่าง มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ แต่ท่ามกลางเรื่องน่ารักน่ารักความสำเร็จต่างๆ เนี่ย มันก็เริ่มมีเค้าลางของความเปลี่ยนแปลงเข้ามาเหมือนกัน มีบทสนทนาระหว่างฝูหยุนกับป้าเหมยเพื่อนบ้านนะครับ
อืม เรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องทะเบียนบ้านของเวินเวินครับ ที่ยังจัดการไม่เรียบร้อย และมันก็โยงไปถึงเรื่องอนาคต เรื่องโรงเรียนที่อาจจะทำให้พวกเขาต้องย้ายออกจากหมู่บ้านบนเขานี้
อ๋อ ประเด็นเรื่องการศึกษาเรื่องอนาคตของลูกนี่เอง อันนี้น่าจะเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็มีเรื่องเข้ามาเสริมอีก คือมีข่าวว่าสถานีโทรทัศน์ Star TV จะมาถ่ายรายการแถวๆนั้น
โอ้โห ช่องใหญ่เลยนะคะ
ครับ ชาวบ้านก็ตื่นเต้นกันใหญ่ บรรยากาศที่เคยเงียบๆ ก็เริ่มมีสีสันจากข้างนอกเข้ามา
แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยใช่ไหมคะซือยุ่ย
ใช่ครับ สื่อย่วยนักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง ซึ่งในบันทึกบอกว่าเป็นแฟนคลับลับๆ ที่คอยเปย์ของขวัญแพงๆ ให้ฝูหยุนในไลฟ์มาตลอด
อ๋อ คนนี้นี่เองที่บอกว่าปลูกต้นไม้อะไรก็ตายเหมือนเวินเวิน
คนเดียวกันเลยครับ แล้วเหมือนว่าเขากำลังจะมาถ่ายรายการวาไรตี้ที่หมู่บ้านนี้พอดี ซึ่งบังเอิญมากๆว่าเป็นบ้านเกิดของอาจารย์ที่เขานับถือ
ซึ่งหลายคนก็เดาว่าน่าจะเป็นลุงกัว
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว
โอ้โห เรื่องราวต่างๆ มันเริ่มจะผูกเข้าหากันแล้วนะคะ ทั้งเรื่องอนาคตของฝูหยุนกับเวินเวิน เรื่องที่อยู่ ความลับของลุงกัว แล้วก็การมาของซือย่วยกับทีมทีวี
ครับ ตัวแปรจากข้างนอกเลยที่จะเข้ามาในชีวิตพวกเขา
น่าติดตามมากค่ะ
สรุปจากบันทึกช่วง 2 ปีนี้ เราก็จะเห็นภาพรวมๆ คือ ฝูหยุนที่ประสบความสำเร็จมากๆ ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ และก็วนๆที่โตขึ้น ร่าเริง มีเรื่องราววัยเด็กน่ารักน่ารัก ถึงแม้จะปลูกต้นไม้ไม่รอดก็ตาม
ค่ะ แล้วก็ปมเรื่องอนาคต การตัดสินใจครั้งสำคัญที่รออยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ
คำถามที่บันทึกพวกนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็น่าสนใจนะคะ คือเรื่องราวที่เหมือนจะแยกส่วนกันเนี่ย ความสำเร็จของแม่ ความท้าทายของลูก ความลับของลุงกัว การมาของคนนอก
มันจะมาเจอกันยังไง จะส่งผลกระทบต่อชีวิตบนเขานี้ยังไงต่อไป
ใช่ค่ะ มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตอันสงบสุขของพวกเขาไปในทิศทางไหน อันนี้น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ